สวัสดีครับวันนี้นะครับหนูนาอเล็กฟาร์มนะครับมาส่ง มาส่งหนูนะครับเป็นสาขาลพบุรีนะครับอยู่ตำบลชัยบาดาลนะครับอำเภอชัยบาดาลนะครับอยู่บ้านชัยบาดาลใหม่นะครับ เป็นของเสี่ยทวีนะครับเดี๋ยว ให้ดูบ่อนะครับให้ดูให้ดูนะครับเผื่อนะครับใครอยู่แถวชัยบาดาลนะครับอยู่แถวลพบุรีนะครับ อ่าอยากจะได้พ่อพันธุ์หนูนะครับก็เข้ามาติดต่อได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวอาจจะเป็นเอาเบอร์โทรผ่านผมนะครับ อ่าชุดพ่อแม่พันธุ์นะครับชุดนี้ก็คือ ผู้สิบสองนะครับเมียสามสิบสามนะครับ บ่อยังทำไม่เสร็จดีนะครับเพราะว่ามันมีช่วงโอกาสที่ว่าผมผ่านมาฝั่งนี้นะครับก็ได้เลยมาส่งหนูไปด้วยนะครับก็คือผมไปส่งหนูราชบุรีนะครับก็คือ อ่ารวมมาด้วยกันนะครับมันจะ ล่นระยะค่าน้ำมันนะครับแล้วก็เวลาไปอีกนะครับเดี๋ยวให้ดูแนวทางนะครับแนวทางการทำจุกน้ำนะครับ อันนี้นะครับเป็นการทำจุกน้ำนะครับแต่อันนี้ยัง ยังไม่ได้ทำที่ระบายนะครับยังไม่ได้ทำที่ระบาย เป็นจุกน้ำปลายตัดนะครับ อ่าไม่ใช่ครับเป็นจุกน้ำหัวเฉียงนะครับแต่มันจะมีที่ระบายตรงนี้นะครับที่ระบายตรงข้างล่างแต่ยังทำไม่เสร็จนะครับเพราะว่าก็เร่งช่างอยู่ก็ยังทำไม่ได้นะครับ ข้างหลังก็เป็น ตะปูนะครับตะปู ตะปู เหมือนกับเหมือนกับขัดนะครับแล้วก็ เป็นสามทางแล้วก็ท่อแปดมิลนะครับ เดี๋ยวให้ดูบ่อใหญ่นะครับ รอช่างทำไปด้วยนะครับ แล้วก็เป็นการต่อบ่อนะครับ นี่นะครับนี่ก็คือ ก็คือทำที่ระบายนะครับทำ ทำจุกน้ำแล้วนะครับต้องทำที่ระบายด้วยนะครับไม่นั้น หนูจะเล่นนะครับแต่ก็ยังทำไม่ไม่เสร็จนะครับเพราะว่า ผมนะครับได้ผ่านมาก็เลยได้มาส่งหนูเขาก็เลยเตรียมบ่อยังไม่ทันนะครับ ก็รอช่างทำให้เสร็จนะครับแต่ก็มีบ่อรองรับหนูนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับเป็น หนูนาอเล็กฟาร์มนะครับเป็นสาขาลพบุรีนะครับลพบุรี ก็ใหญ่นะครับเป็นฟาร์มใหญ่พอสมควรอยู่ ยังทำไม่เสร็จดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็ ต่อไปก็จะรองรับลูกค้านะครับได้ตลอดนะครับ อันนี้ก็หน้าตานะครับเสี่ยทวีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับฟาร์มก็ยังทำไม่เสร็จบ่อรวม บ่อรวมก็ยัง ทำไม่เสร็จนะครับก็รอช่างนะครับรอช่าง เดี๋ยวต่อไปนะครับลูกค้าที่ว่าอยู่ลพบุรีนะครับอยากจะดูแนวทางนะครับ ก็เข้ามาศึกษาได้เลยนะครับอยู่ตำบลชัยบาดาลนะครับ แล้วก็ต่อบ่อนะครับ อ่าเสี่ยทวีเขาจะ เลี้ยงเหมือนกับว่าสามต่อหนึ่งนะครับ สามต่อหนึ่งแล้วก็คลอดในตัวนะ แล้วก็คลอดในตัวนะครับจะเป็นการต่อบ่อ ในแต่ละบ่ออะไรก็คือจะเก็บลูกออกนะครับ แต่มัน มันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับมันก็เสียอย่างหนึ่งนะครับ อ่าต้องลองดูนะครับว่ามันดีแบบไหนแล้วก็เสียแบบไหนนะครับ ดีก็คือนะครับดีก็คือเป็นแบบว่า เป็นแบบว่าอ่าดีก็คือมีลูกนะครับมีลูกสามารถเก็บลูกได้ตลอดนะครับแต่ถ้าถ้าเสียก็คือมันอาจจะให้ลูกน้อยลงนะครับจากเจ็ดตัวเป็นห้าตัวอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ค่อยปรับเปลี่ยนไปนะครับค่อยๆปรับเปลี่ยนแนวทางไป สิ่งไหนดีก็นำไปใช้นะครับสิ่งไหนที่ว่าเราทำแล้วมัน ไม่ดีเท่าไหร่ก็ ก็เอาไปปรับเปลี่ยนให้ใช้ในในทิศทางที่มันดีขึ้นนะครับ แต่ก็คือตอนนี้นะครับก็คือวางระบบน้ำให้มัน ละเอียดนะครับก็คือมันจะไม่เสียเวลานะครับไม่เสียเวลาในการให้น้ำหนู ไม่เสียเวลาในการ เหมือนกับว่าทำความสะอาดอ่ะครับกระป๋องน้ำหนูที่ว่าใช้เวลามากเกินไปในการล้างกระป๋องน้ำนะครับก็วางระบบน้ำให้มันดีนะครับระวางระบบน้ำให้มันดีแล้วก็ ทำที่ระบายให้มันดีนะครับ มันจะช่วยนะครับย่นระยะเวลานะครับในการ ในการเหมือนกับว่าการให้น้ำหนูการล้างกระปุกน้ำหนูนะครับ ก็จะไม่คุยมากครับคลิปนี้ก็แนะนำนะครับแนะนำสาขาใหม่นะครับก็คือสาขา ชัยบาดาลนะครับลพบุรีนะครับตำบลชัยบาดาลนะครับบ้านชัยบาดาลใหม่นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้า ใครอยากเข้ามานะครับศึกษาเรียนรู้นะครับหลังจากประมาณเดือนนึงหลังจากนี้นะครับก็น่าจะเต็มระบบเต็มรูปแบบอย่างเต็มที่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ช่างก็กำลังนะครับรอ รอนะครับรอที่ว่าทำนะครับทำให้มันเสร็จนะครับเป็นบ่อรวมเป็นบ่อผสมนะครับ ก็โครงสร้างก็ลงทุนไปเยอะอยู่นะครับ ก็สามารถนะครับศึกษาเข้ามาก็สามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้นะครับอันนี้เป็น เสี่ยไผ่นะครับเป็นหนูพุกใหญ่ชัยภูมิฟาร์มนะครับก็มากับผมนะครับก็วันนี้จะไปมาส่งลพบุรีแล้วก็จะไปส่ง ราชบุรีนะครับสองที่นะครับวันนี้มาส่งลพบุรีสี่สิบตัวนะครับแล้วก็ไปส่งราชบุรีหนูท้องอีกประมาณสี่สิบตัวนะครับก็แลกเปลี่ยนความรู้นะครับ เสี่ยทวีปก็เลี้ยงมาก่อนครับแต่เป็นเลี้ยงหนูป่านะครับก็อยากจะเลี้ยงหนูฟาร์มให้มันเป็นระบบนะครับ ก็ติดต่อมานะครับผมเข้ามานะครับผมก็ พร้อมนะครับพร้อมที่จะให้ความรู้แล้วพร้อมที่จะเป็นจุดยืนให้นะครับสำหรับใครที่นะครับยังไม่มีจุดยืนที่ว่ามีเครือข่ายที่ว่ามีนะครับตลาดรองรับตลอดนะครับผมก็จะเป็นจุดยืนให้นะครับ แต่ก็คือแถวนี้นะครับถ้าเป็นหนูเนื้อหนูเนื้อนะครับหนูเนื้อก็คือเขาตัดหัวแล้วก็ลอกหนังนะครับขายนะครับแต่แถวบ้านผมก็คืออ่าถอนขนแล้วก็ขายเป็นตัวนะครับ อ่า ตัดหัวแล้วก็ลอกหนังขายนี่มันน้ำหนักมันจะลดนะครับน้ำหนักมันจะลดลง แต่ก็คือผมนะครับเป็นสาขาผมผมเน้นให้ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ แต่ก็คือมันต้องดูนะครับ ถ้าเหมือนกับว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ มันมีแล้วมันมีตัวผู้ที่ว่าออกมาเยอะนะครับเราก็ค่อยทำนะครับตลาด เหมือนกับว่าหนูเนื้อนะครับ ป้อนเข้าตลาดนะครับ แต่ช่วงนี้ก็คือทำพ่อพันธุ์พ่อแม่พันธุ์ไปก่อนนะครับ ใครที่ยังนะครับยังไม่มีแนวทางนะครับ ต้องการได้ศึกษานะครับ อยู่จังหวัดลพบุรีนะครับ อยู่ชัยบาดาลนะครับ ก็สอบถามบนเข้ามานะ ผมก็จะให้เบอร์เสี่ยทวีไปนะครับ เข้ามาเรียนรู้นะครับ ว่าระบบเป็นยังไงนะครับ แนวทางการทำฟาร์มเป็นแบบไหนนะครับ คลิปนี้ก็ยังไม่พูดอะไรมากนะครับ ก็จะทำสัญญาแล้วก็จะเอาหนูลงบ่อนะครับ เพราะผมต้องเดินทางไปราชบุรีต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ หนูนาอเล็กฟาร์มขอนแก่นก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ